เอาเลยครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม Not NTN จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผู้คนลุกออกมาเดินถือลูกโป่งสีแดงกลางดึกก่อนจะหายตัวไปอย่างปริศนา เช้าวันนี้แอนเดียสกับจอร์จเพื่อนสนิทกำลังช่วยกันเดินตามหาตัวลิสเพื่อนสนิทอีกคนที่อยู่ๆก็หายตัวไปอย่างปริศนา ซึ่งแอนเดียสเขาก็พยายามเดินตามหาห้องต่างๆรอบๆบ้าน แต่ก็ไม่เห็นวี่แววของเธอเลย เขาเลยเปลี่ยนไปลองโทรหาเธอ แต่เธอก็ไม่ยอมรับสาย แต่ที่น่าแปลกคือภายในห้องของเธอดันมีลูกโป่งสีแดงวางทิ้งไว้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ที่อลิสจะหายตัวไป พวกเขาก็ไม่เคยเห็นว่าในห้องของเธอเคยมีลูกโป่งสีแดงนี้เลยด้วยซ้ำทั้งคู่พอเห็นแบบนั้นก็คิดว่าเรื่องนี้มันผิดปกติ ในจังหวะนั้นเองก็มีเสียงทุบประตูรัวๆดังขึ้นที่หน้าประตูบ้านของพวกเขา ทั้งคู่พอได้ยินแบบนั้นก็รีบพากันเดินลงไปเปิดประตู ก็เจอตำรวจสองคนยืนดักรอพวกเขาอยู่ และทันทีที่ตำรวจสองคนนี้เจอหน้าพวกเขาตำรวจก็พูดทันทีว่ามีเด็กหายไป และครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นเด็กคนนั้นคือที่หน้าบ้านของพวกเขา โดยเด็กคนนั้นสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีเหลือง แอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็ตอบว่าเขาไม่เคยเห็นเด็กคนนั้นเลย พูดจบแอนเดียสก็หันไปถามจอร์จว่าเขาเคยเห็นเด็กคนนั้นไหม จอร์จก็ตอบว่าเขาไม่เคยเห็นเด็กคนนั้นเหมือนกัน ตำรวจพอได้ยินแบบนั้นเลยยื่นภาพสเก็ตใบหน้าของเด็กที่หายตัวไปให้แอนเดียสดู แต่ที่น่าแปลกคือภายในภาพสเก็ตของเด็กคนนั้น เขาถือลูกโป่งสีแดงเหมือนที่เขาเจอในห้องของอลิสเป๊ะๆแอนเดียสพอเห็นแบบนั้นเลยถามตำรวจต่อว่าลูกโป่งสีแดงที่เด็กคนนี้ถือคืออะไร ตำรวจก็ตอบว่าคนอื่นๆ พอหายตัวไปจะมีลูกโป่งสีแดงนี้อยู่ตรงบริเวณที่พวกเขาหายตัวไปเสมอ แอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก เลยถามตำรวจซ้ำกลับไปอีกครั้งว่า คุณกำลังจะบอกฉันว่าเด็กคนนี้หายตัวไป และเจอลูกโป่งสีแดงถูกทิ้งไว้อยู่ตรงบริเวณที่เด็กคนนี้หายตัวไปใช่ไหม ตำรวจพอได้ยินแอนเดียสถามแบบนั้นก็เริ่มสงสัย เลยถามเขาว่าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง แอนเดียสก็รีบตอบว่าเขาไม่รู้ เขาแค่สงสัยเฉยๆ จากนั้นตำรวจก็บอกว่ามันน่าแปลกจริงๆ เพราะลูกโป่งสีแดงนั้นมันติดอยู่ตรงฝาครอบปิดท่อระบายน้ำตรงหน้าบ้านของแอนเดียสพอดี ตรงกับบริเวณที่เด็กคนนี้หายตัวไป แอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็เสนอว่าเดี๋ยวเขาจะลองเช็คภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อดูเหตุการณ์ตอนที่เด็กคนนั้นหายตัวไป แล้วถ้าเจอเบาะแสอะไรเดี๋ยวเขาจะรีบส่งหลักฐานให้ทันที ตำรวจพอได้ยินแบบนั้นก็ตอบว่าพวกเขารอนานไม่ได้เพราะเด็กคนนี้หายตัวไปแล้ว สาม วัน ถ้าเกิดเขายังหาไม่เจอตำรวจต้องออกหมายจับแอนเดียสเพราะตอนนี้เขาเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลงว่าจะช่วย ถ้าเจอเบาะแสอะไรตำรวจพอได้ยินแบบนั้นเลยยอมถอยกลับไปก่อนแอนเดียสพอเห็นตำรวจหันหลังกลับออกไปแล้ว เขาก็รีบปิดประตูและหันมาปรึกษาจอร์จว่าการหายตัวไปของเด็กคนนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับอลิสเพราะในห้องของเธอก็มีลูกโป่งสีแดงนี้เหมือนกัน ซึ่งจอร์จก็คิดแบบเดียวกันกับแอนเดียสพวกเขาเลยไม่รอช้าไปไล่เช็คภาพจากกล้องวงจรปิด ในคืนเหตุการณ์ที่เด็กคนนี้หายตัวไปทันที ว่าที่จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วพอแอนเดียสลองย้อนภาพจากกล้องวงจรปิดกลับไปประมาณ สาม วันที่แล้ว เขาก็เห็นเด็กผู้ชายคนนี้ในภาพสเก็ตสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีเหลืองและเดินถือลูกโป่งสีแดงๆผ่านหน้าบ้านพวกเขาจริงๆ ในตอนนั้นอยู่ๆเด็กคนนั้นก็ก้มลงไปที่ท่อระบายน้ำเหมือนเขากำลังพยายามหาของที่เผลอทำตก แต่ที่น่าแปลกคือเหมือนเด็กคนนั้นกำลังโบกมือให้ใครบางคนอยู่ ไม่นานจากนั้นเด็กก็เหมือนจะโดนลากหายเข้าไปในท่อระบายน้ำหน้าบ้านของพวกเขา เหลือทิ้งไว้แค่ลูกโป่งสีแดง แอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก รีบหันไปบอกจอร์จว่าพวกเขาต้องรีบออกไปตรวจดูที่ท่อระบายน้ำหน้าบ้านทันที เพราะเมื่อกี้พวกเขาเพิ่งเห็นว่าเด็กคนนั้นถูกลากหายเข้าไป ต่อมาพอพวกเขาลองเดินออกมาสำรวจดูตรงท่อระบายน้ำหน้าบ้าน พวกเขาก็ไม่เจอความผิดปกติอะไรเลย แถมตะแกรงปิดฝาท่อระบายน้ำมันก็หนักมาก ทั้งๆที่พวกเขาสองคนช่วยกันยกออกแรงยกก็ยังยกไม่ขึ้น มันเลยเป็นไปไม่ได้เลยที่เด็กคนนั้นจะดึงตะแกรงปิดท่อระบายน้ำออกและลงไปข้างล่างนั้น ในตอนนั้นเองลูกโป่งสีแดงที่อยู่ตรงนั้นก็เหมือนจะลอยไปที่ไหนสักที่ พวกเขาเลยลองเดินตามลูกโป่งสีแดงนั้นไป ซึ่งมันน่าแปลกมากที่ลูกโป่งสีแดงนั้นมันลอยไปอยู่ที่หน้าบ้านของเด็กที่หายตัวไปพอดี แถมยังลอยไปอยู่ที่ตะแกรงท่อระบายน้ำหน้าบ้านเด็กที่หายตัวไปอีกด้วย ในตอนนั้นเองพวกเขาก็สังเกตเห็นว่าที่เสาไฟฟ้าหน้าบ้านก็มีใบประกาศตามหาตัวเด็กคนนั้นแปะอยู่ พวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็เริ่มสงสัยว่า หรือความจริงแล้วคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเด็กคนนั้น เพราะไม่อย่างนั้นลูกโป่งสีแดงมันจะนำทางพวกเขามาที่นี่ทำไม ไม่แน่ว่าถ้าหากพวกเขาเจอตัวเด็กคนนั้นก็อาจจะเจอตัวลิสเพื่อนสนิทด้วยเหมือนกัน พอคิดได้แบบนั้นพวกเขาก็ไม่รอช้า รีบแอบย่องเข้าไปสำรวจบริเวณรอบๆบ้านหลังนี้ทันที จนทั้งคู่บังเอิญไปเจอประตูลับใต้ดินที่ซ่อนอยู่ข้างหลังบ้าน แล้วพอพวกเขาลองเปิดประตูลับนี้ออกก็เจอบันไดทางลงเข้าไปที่ห้องลับใต้ดิน และที่ทำให้พวกเขาเริ่มสงสัยว่าคนในบ้านหลังนี้จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเด็กคนนั้น ก็เพราะพวกเขาดันไปเจอรองเท้าบูทสีเหลืองของเด็กที่หายตัวไปตกอยู่ตรงนั้นหนึ่งข้าง แถมตรงทางลับมันยังมีประตูไม้อีกบานปิดกั้นซ้ำอีกที พอเห็นแบบนั้นก็พยายามจะงัดประตูไม้ออก เพราะคิดว่าเด็กผู้ชายคนนั้นกับอลิสอาจจะถูกขังอยู่ในห้องลับใต้ดินนี้ แต่ในจังหวะนั้นเองเจ้าของบ้านก็เปิดประตูไม้นั้นออกมาเจอพวกเขาพอดี พวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็พยายามอธิบายให้เธอฟังว่า พวกเขากำลังช่วยตำรวจตามหาเบาะแสของเด็กชายที่หายตัวไป แต่ก็เหมือนว่าเธอจะไม่เชื่อ แถมยังโวยวายใส่พวกเขาคิดว่าจะมาตอกย้ำเรื่องลูกชายของเธอที่หายตัวไป พวกเขาพอได้ยินว่าเธอเป็นแม่ของเด็กคนนั้นก็ตกใจมาก แต่ก็ไม่ลืมถามว่าทำไมรองเท้าบูทของเด็กชายถึงมาอยู่ตรงนี้ เธอก็อ้างว่าตำรวจเจอมันในที่เกิดเหตุ และเขาเอากลับมาให้เธอ แต่เธอทนดูไม่ได้เลยเอามันออกมาทิ้งไว้ที่นี่ แอนเดียพอได้ยินแบบนั้นเขาก็ขออนุญาตเธอเข้าไปในห้องลับใต้ดินนี้ เพื่อจะแอบตรวจดูว่าลิสถูกขังไว้ในนี้ไหม แม่ของเด็กผู้ชายคนนั้นพอได้ยินว่าพวกเขาจะขอเข้ามา เธอก็ถามว่าพวกเขาจะเข้ามาทำไม แอนเดียก็ตอบว่าเพื่อนของเขาก็หายตัวไปเหมือนกัน และบางทีการที่ทั้งคู่หายตัวไปอาจจะเกี่ยวข้องกัน ซึ่งพอเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็ตะโกนเรียกสามีของเธอ ให้ออกมาคุยกับพวกเขาต่อแทน แอนเดียเริ่มอธิบายเกี่ยวกับลูกโป่งสีแดงที่พวกเขาเจอตรงจุดที่เด็กชายหายตัวไป แล้วเขาก็เจอลูกโป่งสีแดงนั้นในห้องของอลิสเพื่อนสนิทที่หายตัวไปเหมือนกัน พวกเขาเลยคิดว่าลูกโป่งสีแดงน่าจะเป็นเบาะแสที่จะช่วยพวกเขาตามหาตัวทั้งคู่เจอ แต่สามีของเธอก็ไม่ยอมฟัง แถมยังไล่พวกเขากลับออกไป แอนเดียพอได้ยินแบบนั้นเขาเลยยื่นรองเท้าบูทสีเหลืองให้สามีของเธอดู แล้วบอกเขาว่าเรารู้ว่านี่คือรองเท้าของลูกชายคุณ เหมือนเราเห็นว่าเขาหายตัวไปต่อหน้าบ้านเราเลย มันเลยเป็นเรื่องแปลกมาก เพราะตอนที่เขาหายไป เหมือนว่าเขาจะโดนลากหายเข้าไปในท่อระบายน้ำทั้งคู่พอได้ยินแบบนั้นก็ชวนแอนเดียกับจอร์จเข้ามาคุยในห้องลับใต้ดิน เพื่อหาทางช่วยเหลือทั้งลูกชายของทั้งคู่ และอลิสเพื่อนสนิทของพวกเขา จากนั้นสามีของเธอก็เริ่มเล่าว่าเหตุการณ์ที่มีคนหายตัวไปแบบนี้มันเริ่มเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เพราะพ่อของเขาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้ว ก็เคยเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง พ่อเขาบอกว่าเหตุการณ์หายตัวไปแบบนี้จะวนกลับมาเกิดขึ้นซ้ำๆทุก ยี่สิบ ปี จุดเริ่มต้นมาจากอุโมงค์ท่อระบายน้ำร้างกลางป่าท้ายหมู่บ้าน ตอนนั้นพ่อของเขาเข้าไปขุดอุโมงค์ท่อระบายน้ำเขาก็เจอลูกโป่งสีแดง จากนั้นก็เริ่มมีผู้คนในหมู่บ้านหายตัวไป และบริเวณที่มีคนหายตัวไปก็เจอลูกโป่งสีแดงทิ้งเอาไว้สามีของเธอไม่พูดเปล่ายังหยิบกระเป๋าที่มีรูปเก่าๆของพ่อเขาขึ้นมาให้แอนเดียสกับจอร์จดูเพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเรื่องที่เขาเล่าเป็นความจริงทั้งคู่พอเห็นรูปถ่ายพ่อของเขากำลังยืนอยู่ในอุโมงค์ท่อระบายน้ำและถือลูกโป่งสีแดงก็ตกใจมากก็เลยถามสามีของเธอต่อว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าหากผู้คนที่หายตัวไปอาจจะอยู่ที่อุโมงค์ท่อระบายน้ำเขาก็ตอบว่าไม่แน่ใจเพราะหลังจากนั้นไม่นานพ่อของเขาก็หายตัวไปเหมือนกันแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นเขาก็อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเลยชวนทั้งคู่เดินกลับเข้าไปนั่งพูดคุยกันข้างบนบ้านของพวกเขาเพื่อที่แอนเดียสกับจอร์จจะได้ลองมองหาลิสว่าเธอถูกขังอยู่ในบ้านหลังนี้ไหมเพราะหลังจากได้ลองฟังเรื่องที่สามีของเธอเล่าทั้งคู่ก็เริ่มสงสัยเลยไม่เชื่อสิ่งที่เขาเล่าแถมสามีของเธอยังดูไม่น่าไว้ใจสักเท่าไหร่ด้วยซึ่งมันก็เป็นไปอย่างที่พวกเขาคิดเพราะพวกเขาได้ลองนั่งพูดคุยกับสามีของเธอไปได้สักพักก็เริ่มจับพิรุธของเขาได้ว่าเรื่องนี้มันมีอะไรผิดปกติและเขาต้องมีส่วนเกี่ยวข้องแน่ๆซึ่งในสมุดบันทึกของพ่อเขาก็มีเบาะแสบอกว่าจะต้องเดินตามท่อระบายน้ำที่มีเครื่องหมายรูปดาวที่ถูกเขียนด้วยชอล์กไปเรื่อยๆจากนั้นมันจะนำทางไปถึงอุโมงค์ท่อระบายน้ำแอนเดียสพอรู้แบบนั้นเขาก็มั่นใจว่าบางทีผู้คนที่หายตัวไปอาจจะรวมตัวกันอยู่ที่อุโมงค์ท่อระบายน้ำนี้แน่ๆและพวกเขาจำเป็นจะต้องไปที่นั่นเพื่อช่วยอลิสสามีของเธอพอได้ยินว่าพวกเขาจะไปที่อุโมงค์ท่อระบายน้ำก็พยายามห้ามแล้วขู่ว่าถ้าหากพวกเขาไปที่นั่นก็จะกลายเป็นเหยื่อรายต่อไปในจังหวะนั้นเองแอนเดียสก็เหมือนได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากหน้าต่างเขาเลยเปิดมู่ลี่ออกดูก็เจอลูกโป่งสีแดงสามีของเธอพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากแล้วโทษว่าแอนเดียสกับจอร์จเป็นคนเอาลูกโป่งสีแดงนี้เข้ามาภายในบ้านของพวกเขาแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบบอกว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่สามีของเธอก็ไม่ฟังแถมไล่พวกเขารีบกลับออกไปจากบ้านของเขาด้วยแต่ในจังหวะนั้นอยู่ๆประตูห้องเก็บของพวกเขาก็เปิดออกพร้อมกับมีชุดตัวตลกเพนนีไวท์หล่นออกมาแอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็รีบหันไปถามสามีของเธอว่านี่คือชุดอะไรสามีของเธอก็อ้างว่าแค่ชุดที่เขาเตรียมไว้ใส่ในวันฮาโลวีนจากนั้นเขาก็รีบยื่นกล่องเบาะแสของพ่อเขาส่งให้และตะโกนไล่ทั้งคู่รีบออกไปซ้ำอีกครั้งทันทีพวกเขาเลยไม่มีทางเลือกต้องรีบเดินออกมาก่อนเพราะโดนแม่ของเด็กผู้ชายคนนั้นจ่อลูกโป่งสีแดงขู่ทิ้งท้ายที่น่าแปลกคือพอทั้งคู่เดินกลับออกมาจากบ้านหลังนั้นเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ตะโกนถามทั้งคู่ว่าทำไมถึงเข้าไปในบ้านหลังนั้นไม่รู้หรอว่าผู้คนที่หายตัวไปก็เพราะพวกเขาแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็ไม่เข้าใจเพื่อนบ้านเลยพูดเสริมต่อว่าสาเหตุที่พ่อของเขาหายตัวไปก็เพราะเขานั่นแหละแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็ตัดสินใจว่าจะลองเดินตามไปดูที่ท่อระบายน้ำว่ามีสัญลักษณ์แบบในสมุดบันทึกเขียนบอกไหมซึ่งมันก็มีจริงๆในจังหวะนั้นเองพวกเขาก็สังเกตเห็นชายคนนั้นเดินถือถุงดำน่าสงสัยออกมาและรีบขับรถออกไปพวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็รู้สึกว่ามันมีพิรุธมากเพราะความจริงแล้วเขาไม่จำเป็นต้องขับรถเอาถุงขยะแค่ถุงเดียวมาทิ้งไกลถึงที่นี่ทั้งๆที่หน้าบ้านของเขาเองก็มีถังขยะนอกจากว่าในถุงขยะนั้นต้องมีอะไรซ่อนอยู่ที่เขาไม่อยากให้คนอื่นรู้ซึ่งแอนเดียสเขาก็ได้จอดรถรอจนแน่ใจแล้วว่าชายคนนั้นขับรถกลับออกไปไกลแล้วเขาถึงขับรถวนเข้าไปลื้อหาถุงดำนั้นซึ่งข้างในนั้นแอนเดียสเขาก็เจอชุดตัวตลกเพนนีไวท์กับรองเท้าบูทสีเหลืองของเด็กชายที่หายตัวไปทั้งคู่พอเห็นแบบนั้นก็มั่นใจทันทีว่าชายคนนั้นกำลังโกหกพวกเขาแถมในถุงดำนั้นแอนเดียสยังค้นเจอโน้ตกระดาษที่มีข้อความเขียนบอกว่าฉันพยายามจะเจาะมันทิ้งแต่สิ่งนั้นมันกลับมาหาฉันแทนมันเอาฉันไปแล้วมันลุกขึ้นอีกครั้งมันก็สวมหน้ากากฉันฉันอยู่สิ่งนี้ไม่ได้แล้วมีแต่ฉันที่ต้องหายตัวไป ทั้งคู่พอได้อ่านข้อความนี้ก็มั่นใจว่าพ่อของเขาไม่ได้หายตัวไปเองเฉยๆและเขาน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกคนที่หายตัวไปแอนเดียสพอรู้แบบนั้นเขาก็บอกว่าพวกเขาต้องรีบขับรถสะกดรอยตามผู้ชายคนนั้นไปเพราะเขามั่นใจว่าหมอนั่นต้องกลับไปที่อุโมงค์ท่อระบายน้ำแน่ๆซึ่งพอพวกเขาขับรถไปตามทางจนใกล้จะถึงอุโมงค์ท่อระบายน้ำพวกเขาก็เริ่มเจอลูกโป่งสีแดงเยอะขึ้นกว่าเดิมต่อมาพอพวกเขาขับรถไปถึงข้างหน้าทางเข้าอุโมงค์ท่อระบายน้ำพวกเขาก็เจอรถของชายคนนั้นจอดอยู่แต่ก็ไม่มีใครนั่งอยู่ในรถทั้งคู่เลยรีบเดินลุยป่ามืดๆตามเข้าไปในจังหวะนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องโวยวายเลยรีบเดินเข้าไปดูก็เจอชายคนนั้นกำลังยืนตะโกนโวยวายอยู่ในอุโมงค์ท่อระบายน้ำคนเดียวซึ่งแอนเดียสเขาก็พยายามจับใจความสิ่งที่ชายคนนั้นพูดได้ประมาณว่าคุณอยู่ที่ไหนฉันทำตามสิ่งที่คุณบอกฉันทำตามที่คุณขอแล้วฉันมอบลูกชายคนเดียวของฉันให้กับคุณแล้วทำไมคุณถึงไม่ยอมหยุดทั้งคู่พอได้ยินแบบนั้นก็เดาว่าชายคนนี้น่าจะเอาลูกชายของเขาไปทำสัญญากับอะไรบางอย่างที่น่าจะเกี่ยวข้องกับลูกโป่งสีแดงแอนเดียสพอเห็นว่าชายคนนั้นกำลังจะเดินเข้าไปในอุโมงค์ท่อระบายน้ำลึกขึ้นเรื่อยๆพวกเขาเลยจะเดินตามเข้าไปตามเขากลับออกมาแต่ในจังหวะนั้นแอนเดียสเขาก็หันไปเจอเสื้อผ้าของผู้คนที่หายตัวไปตกอยู่ที่พื้นนั่นยิ่งทำให้เขามั่นใจว่าผู้คนที่หายตัวไปต้องอยู่ในอุโมงค์ท่อระบายน้ำนี้แน่ๆแอนเดียสเดินตามเข้าไปถามเขาว่าคุณกำลังจะทำอะไรชายคนนั้นก็บอกว่ามันจะไม่หยุดทั้งๆที่เรามีข้อตกลงกันแล้วมันจะไม่หยุดแค่นี้เขาจะไม่ยอมหยุดและเรื่องนี้มันยังจะต้องเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแอนเดียสผู้ได้ยินแบบนั้นก็ไม่เข้าใจพยายามถามว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไรชายคนนั้นก็ตอบว่าเขาเอาเด็กๆและพาเพื่อนบ้านคนอื่นๆไปในตอนแรกเขาคิดว่าจะหยุดเขาได้โดยการใช้ลูกชายของเขาทำสัญญาแลกเปลี่ยนเพื่อหยุดเรื่องนี้แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ยอมหยุดและมันก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจากนั้นชายคนนี้ก็สารภาพกับแอนเดียสว่าจริงๆแล้วเขาโกหกเขาแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่าทุกคนหายตัวไปไหนแต่ความจริงแล้วเขารู้ว่าใครเป็นคนทำให้ทุกคนหายตัวไปจากนั้นเขาก็พูดบอกว่ามันเป็นความผิดของเขาทั้งหมดและเขาจะต้องแก้ไขมันเองเขาพูดพร้อมกับบอกให้แอนเดียสยืนรออยู่ที่นี่เดี๋ยวเขาจะเดินเข้าไปตามหาทุกคนกลับออกมาเองพอได้ยินแบบนั้นก็รีบห้ามบอกเขาว่ามันไม่ปลอดภัยถ้าเขาจะเข้าไปในอุโมงค์ท่อระบายน้ำมืดๆนั้นคนเดียวแต่ชายคนนั้นก็ไม่ฟังเขารีบเดินมุ่งหน้าหายเข้าไปในความมืดแอนเดียสพอไม่เห็นหลังของชายคนนั้นแล้วเขาก็เริ่มกลัวลังเลว่าพวกเขาควรจะเดินตามเขาเข้าไปข้างในนั้นดีไหมแต่ในจังหวะนั้นเองก็มีเสียงหัวเราะดังออกมาจากความมืดพวกเขาพอได้ยินเสียงหัวเราะนั้นก็กลัวมากรีบพากันวิ่งหนีออกไปเพื่อจะโทรแจ้งตำรวจแต่ที่นี่ก็ดันไม่มีสัญญาณในตอนนั้นพวกเขาตัดสินใจว่าจะพากันวิ่งกลับไปในหมู่บ้านเพื่อเตือนเพื่อนบ้านคนอื่นๆที่เหลือเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ในตอนนั้นเองพวกเขาสังเกตเห็นว่าบนถนนในหมู่บ้านตอนนี้เพื่อนบ้านคนอื่นๆที่เหลือเดินออกมาพร้อมกับลูกโป่งสีแดงมุ่งหน้าไปที่อุโมงค์ท่อระบายน้ำร้างที่พวกเขาเพิ่งวิ่งหนีออกมาแถมทุกคนยังพูดแต่คำว่าเล่นกับเราสิซ้ำๆวนอยู่แบบนั้นพวกเขาเลยไม่มีทางเลือกต้องวิ่งตามคนกลุ่มนี้กลับไปเพื่อช่วยพวกเขาแต่ไม่ว่าแอนเดียสจะพยายามเรียกหรือพยายามเขย่าให้พวกเขาได้สติทุกคนก็ดูเหมือนจะไม่ได้สติและไม่รู้สึกตัวเลยในตอนนั้นเองแอนเดียสเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าในสมุดบันทึกเขียนบอกว่าถ้าผู้คนตกเป็นเหยื่อไม่รู้สึกตัวให้เจาะลูกโป่งสีแดงนั้นให้แตกและพวกเขาจะกลับมาเป็นปกติในจังหวะที่พวกเขากำลังวิ่งตามผู้คนกลุ่มนั้นไปเพื่อจะเจาะลูกโป่งสีแดงให้แตกพวกเขาก็เห็นอลิสเดินจับมือกับเด็กคนนั้นออกมาแถมในมือของทั้งคู่ยังถือลูกโป่งสีแดงเหมือนคนอื่นๆอีกด้วยแล้วพอแอนเดียสเห็นว่าทั้งหมดกำลังจะเดินเข้าไปในอุโมงค์ท่อระบายน้ำเขาก็ลังเลว่าควรจะตามเข้าไปช่วยดีไหม ซึ่งจอร์จก็รีบบอกว่าพวกเขาต้องตามเข้าไปช่วยเท่านั้น เพราะตอนนี้คนในหมู่บ้านเกือบทั้งหมดตกเป็นเหยื่อของคนที่อยู่เบื้องหลังลูกโป่งสีแดงนี้แอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่รอช้า รีบเดินนำจอร์จตามทั้งหมดเข้าไป ซึ่งข้างในป่าพวกเขาก็เจอตัวตลกเพนนีไวท์โผล่มาแอนเดียสเห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก รีบเดินตรงเข้าไปดูซ้ำอีกครั้งว่าตัวตลกเพนนีไวท์ยังยืนอยู่ที่เดิมไหม แต่ก็ไม่เจอเจอแค่ลูกโป่งสีแดงวางทิ้งไว้ พวกเขาเห็นแบบนั้นก็คิดว่าจะต้องเป็นตัวตลกเพนนีไวท์แน่ๆที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังลูกโป่งสีแดงนี้ และเป็นตัวการที่ทำให้ผู้คนหายตัวไป ในตอนนั้นตัวตลกเพนนีไวท์ก็โผล่มากวักมือชวนให้พวกเขาตามเข้าไปในอุโมงค์ท่อระบายน้ำแต่พอมันเห็นว่าพวกเขาไม่หลงกล มันเลยจับเด็กผู้ชายออกมายืนโชว์เป็นเหยื่อล่อ แล้วลากเด็กคนนั้นหายเข้าไปต่อหน้าต่อตาพวกเขาแอนเดียสเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปในอุโมงค์ท่อระบายน้ำทันที ก็เจอตัวตลกเพนนีไวท์ยืนดักรอพวกเขาในความมืด พร้อมกับบอกว่าเมืองนี้เป็นของฉัน พร้อมกับหัวเราะชอบใจ และก็เอาผู้คนมายืนล่อให้แอนเดียสวิ่งเข้าไปหามัน แล้วพอแอนเดียสวิ่งเข้าไปมันก็จับตัวเขาล็อกไว้แอนเดียสพอโดนล็อกตัวเขาก็รีบตะโกนบอกให้จอร์จวิ่งเข้าไปเจาะลูกโป่งทุกคน เพื่อให้ทั้งหมดได้สติ ซึ่งมันก็เป็นไปอย่างที่พวกเขาคิด เพราะทันทีที่จอร์จเจาะลูกโป่งสีแดงแตกทุกคนกลับมาได้สติ แล้วพอช่วยทุกคนให้วิ่งหนีออกมาได้แล้วแอนเดียสก็รีบสะบัดตัวออกจากตัวตลกเพนนีไวท์และรีบวิ่งหนีตามหลังทุกคนออกมา
Just run! Get out of here! Come on, get out of here! Go! Go, guys! Go, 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 go! It's either you or them, Andreas! Make a decision! <laughs> You or them! Okay, no, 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 move, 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 move! Now, now, get out! Hey, come on, let's go! Come on! Get out, get out, go, go, go! Man, come on! Yo, screw the cam, screw the footage! We gotta run! We gotta run! Call the police! Go, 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 go! <laughs> I'm never leaving!
โดยไม่ลืมปิดประตูลูกกรงขังเพนนีไว้ ต่อมาพอทุกคนเดินกลับมาที่หมู่บ้าน แม่ของเด็กคนนั้นก็เดินมาถามแอนเดียสว่าสามีของเธออยู่ที่ไหน แอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็งง เพราะคิดว่าเขาเดินตามทุกคนกลับออกมาด้วย ซึ่งพวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะช่วยตามหายังไง เลยบอกให้เธอรีบโทรแจ้งตำรวจ ในจังหวะที่พวกเขากำลังจะเดินกลับบ้าน แอนเดียสก็เดินไปเจอลูกโป่งสีแดงลูกหนึ่งที่ยังไม่ถูกเจาะทิ้ง แต่ที่น่าแปลกคือลูกโป่งสีแดงนั้นมีข้อความเขียนบอกว่าคอยดูอยู่เสมอติดไว้